โทโมยะอากิพ่อหนุ่มแว่นสุดเนิร์ดของเรา เขาเป็นหนุ่มโอตาคุที่มีความฝันว่าอยากจะทำเกมเป็นของตัวเอง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิขณะที่เขากำลังจะแว้นจักรยานลงเนินอยู่นั้น ก็ได้พบกับหมวกสีขาวใบหนึ่งที่ลอยมาตามลม เขาก็เลยเก็บหมวกใบนั้นให้พร้อมกับมองขึ้นไปบนเนิน ว้าว น่ารักจุงเบย เท่านั้นล่ะครับ คือกูคิดเกมออกแล้วก็จะเอาไปบอกเพื่อน และตั้งเป้าไว้ว่าในเกมของกูเนี่ยต้องเป็นนางเอกคนนี้เท่านั้นคนอื่นไม่ได้ เขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อนสมัยเด็กอย่างเอริริเพราะเธอนั้นเนี่ยมีความสามารถในการวาดรูประวังวาดเป็น สิบแปด บวกด้วย โอ้โห แจ่มดีทีนี้ถูกใจจอร์ดเขาก็เลยเอาเรื่องราวที่ได้พบกับสาวที่ทำหมวกปลิวเนี่ยไปเล่าให้เอริริฟัง แต่เอริริเธอนั้นก็กลับมาบอกว่ามึงทำเกมอะไรปัญญาอ่อนกูไม่ทำเว้ย ไอเดียแค่เนี้ยแล้วบอกอยากจะเป็นยูนิคอร์นทุยแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยสาวที่มึงพูดถึงเนี่ยมึงรู้จักตัวจริงเขาเหรอจะเอาเขามาทำเกมอะฮะเอ้ยแต่มันไม่ได้นะเว้ยก็มึงสัญญากับกูไว้แล้วตั้งแต่เด็กอะว่ามึงจะมาวาดรูปให้เกมกูมึงกลับมาก่อนเจอกันห้องมัลติมีเดียเลยหลังเลิกเรียน และต่อจากนั้นโทโมยะคุงของเราเขาก็ไปทาบทามรุ่นพี่สาวสุดสวยสุดแจ่มอย่างตัวเอออะไรนะอ๋ออุตาหะ เพราะว่าอุตาหะเนี่ยนอกจากเธอนั้นจะเรียนเก่งแล้ว และเบื้องหลังก็ยังเป็นยอดนักเขียนอีกเขียนแม่งมังงะได้ขายเป็นวันละล้านเล่มอ่ะโอ้โหกูโม้เก่งปะล่ะและพระเอกของเราก็มองว่าถ้าอยากจะทำเกมของเขาให้สำเร็จเนี่ยก็ต้องมีสองคนนี้นี่แหละไหนจะเรื่องภาพสวยไหนจะเนื้อเรื่องดีอีกทีนี้ละเกมกูดังแน่นอน ก็เลยกลายเป็นว่าโทโมยะคุงของเรานั้นก็ได้นัดเอริริและก็อุตาหะคุงไปเจอกันที่ห้องมัลติมีเดียกันนะทุกคน และหลังเลิกเรียนเนี่ยโทโมยะคุงของเราก็มุ่งหน้าไปที่ห้องมัลติมีเดียอย่างมีความตั้งใจว่าต้องเอาสองคนนี้เนี่ยมาร่วมทีมกูให้ได้ ขนาดสาวเรียกนี่คือไม่สนแล้วไว้ก่อนเดี๋ยวกูมาเคลียร์แล้วกูไม่สน สามดี อยู่แล้วด้วยกูสน ทู ดี แต่มันก็ต้องหยุดชะงักเพราะว่าคำพูดของสาวคนนั้นเนี่ยดันบอกว่าขอบคุณนะที่เก็บหมวกให้ ทีนี้ละครับไอ้โทโมยะคุงของเราก็เลยต้องกลับไปหาเขาพร้อมกับชวนทาบทามว่ามาเป็นแบบให้นางเอกในเกมผมหน่อยได้ไหมจ๊ะคาโต้ซึ่งในตอนแรกนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรอกแต่ด้วยความที่ไอ้โทโมยะของเราเนี่ยมันจริงจังไงจนสุดท้ายนั้นเธอก็ต้องตอบตกลงและไอ้บักโทโมยะของเราเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้คาโต้นั้นเป็นนางเอกแค่ในเกมในชีวิตจริงเนี่ยมันก็หวังทีนี้แหละครับประเด็นออกเพราะว่าเพื่อนสมัยเด็กแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยก็ชอบมันอยู่เหมือนกันไม่งั้นมันไม่มาช่วยหรอกและการฟอร์มทีมเพื่อที่จะทำเกมสนอง need ของไอ้โทโมยะเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามกันได้กับอนิเมะเรื่อง Saenai Heroine หรือชื่อไทยก็คือวิธีปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของโกจบดีด้วย